เห็นสักดาบวายได้จัดแต่ง แปลง เตรียมกองบุญไทยธรรมโยกยอไปวางตั้ง บ่ปิดบังข้าวนี้จังแม่นลูกคอยดี เหตุบุญไป นัวไอมี ยายจันที่เหลียวเล่นหมู่ญาติพี่น้อง มาหุ้มตอนดอกซอยบุญ เบียนญาติ ที่ว่าบุญกลุดสวงเศร้า แสนสบายมโนไม้ แจ่มใส ดอกลืมละ ด้วยพลาผลสร้างความบุญเอ้ยของลูก เสื้อสัตว์หมอนแม่ไว้ใส่ เพผ้าไว้ห่มขี้ วิญญาณหยุดอยู่เนียงเก่าหัว นอกองบุญทุนหัวเอ้ย ของมาดาจังแม่ดีโนเอาเท มนพระมาเตเลดีลายนัวสั่งตือ แม่นี่ยานแต่ลูกลืมกตัญญูกตเวทิตาผู้เปเลียง เพียงเอาหมูปัง มองเอลูกแม่ป่า มานางฟังเธอ สัญญาจำยังดีบ่เล่าลืมโอ้ น้อย น้ำตาเลียนนอลงย้อยวิญญาณยายจันที จึงว่า เพียงสีสักดาเอ้ย สมเมโร ลูกน้อย หลายปีแล้วได้กว่าปี แม่เรียกใจแล้วมือนี้ได้รับส่วนนอกกองบุญ ทุนว่าเอ้ยจากแม่ดีเอาเหลือล้น ความทุกข์จนกายสีนานกินก็มีมากตั้งแต่กี่ไปอดอยากเข้ากวับมือจนร่างกายแม่จ้อยพอง เมื่อนี้พวกเจ้าพร้อมและจะแจ้งหัวตะวายคำ สังกาตาในแก่สวงป่าได้รับผลจนหมดสิ้น แม่ได้กินยังข่าวโภชนังที่ลูกแตงแม่แต่เงินใบแดงแม่กระเป๋าไว้ ถือไว้เป็นส่วนตัว บุญกุศลแพ่ตัวตลอดหอดประสงค์หอดไปถึงสามเณรผู้เพิ่นถือศีลซอย สมแม่ค่อยเอาไว้หลายปีเอ้ยนอพุ่นลวง ดูว่าวิญญาณของแม่ขอลาเด้อลูกเต้า แม่ลาเจ้า ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ น้อง น้อง
อันนี้ ก็ถือว่าเป็นการ ที่แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาเป็นธรรมบันเทิง ที่เจ้าหัวลูกหัวหลานทั้งสามรูปสามพระองค์ได้ซอยกันประคับประคองฉลองศรัทธา ในนิทานเรื่อง กองบุญนี้อุทิศทานไปให้ดวงวิญญาณของแม่ เป็นการบันทึก แผ่นซีดีที่วัด บ้านหัวหนองตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บันทึกขึ้นในวันเสาร์ที่ 25 ตรงกับขึ้น8 ค่ำ เดือนสิงหาคม เพื่อนำเผยแผ่เป็นธรรมะบันเทิง แก่ญาติแก่โยมผู้มีความสนใจ อยากสดับตรับฟัง ในนิทาน เรื่องกองบุญนี้อุทิศท่านไปให้ดวงวิญญาณของแม่ ซึ่งก็มีหลายๆคณะหลายๆ ครูบาอาจารย์เพิ่นบันทึกเทปบันทึกแผ่นซีดี เป็นส่วนมากก็มีแต่เรื่องต่างๆบ่ว่าสิเป็นกอไผ่ย้ายนกเอี้ยงบ่ว่าสิเป็นกองข้าวน้อยบ่ว่าสิเป็นมหาชาติ เพิ่นก็บันทึกมาหลายคณะเมื่อนี้โอกาสอันดีเป็นวันพระขึ้น8 ค่ำ เจ้าลูกขวัญหลานทั้งสามรูปสามพระองค์โดยการนำของพลอาจารย์ประยุทธ์ญาณสังวโร หรือเจ้าอธิการประยุทธ์ญาณสังวโรเจ้าคณะตำบลวังชัยวัดบ้านหัวหนองอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้นำทีมเป็นหัวหน้าสำนักงานเทศคือคณะธรรมคุณเสียงทอง พระญาติโยมผู้ใดสดับรับฟังมีความสนจิตสนใจ อยากจะติดต่อ กะขอเรียนเชิญเจริญพรที่วัดบ้านหัวหนองตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม หรือสิติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์โดยเบอร์ของสำนักงานเจ้าคณะตำบลวังชัยพระอาจารย์ประยุทธ์ญาณสังวโร วัดบ้านหัวหนองตำบลวังชัยอำเภอบรบือกะ 0847896937 เด้อพญาติแม่โยมเด้อ หรือสิติดต่อไปทางพูนเพิ่นอาจารย์นพดลฉันทสุโภ วัดบ้านหนองแหน ตำบลนาโพอำเภอกุลัง จังหวัดมหาสารคามญาติโยมอยู่ฟังทั้งพุ่นอยู่โซนทั้งพุ่น กะติดต่อทั้งพุ่นได้ ติดต่อทั้งโดยตรงที่วัดบ้าน หนองแหนน้อยตำบลนาโพอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคามหรือสิติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ของเพิ่นอาจารย์นพดลฉันทสุโภกะ 0895817031 วันบอกเลขดิ เสียงกับเสียงโลดวันนี้มี1,000,000%ขอย้ำอีกเด้อพญาติพยอมเด้อผู้สดับตรับฟังแผ่นซีดีบ่ว่าไก่ว่าไก่ ก็ดีได้รับแผ่นซีดีไปแล้วขอย้ำผู้บ่มีเวลาสิมานิมนต์ด้วยตนเองกะ มนต์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของเพิ่นอาจารย์ ประโยชน์ญาณสังวโร หัวหน้าคณะธรรมคุณเสียงทองวัดบ้านหัวหนองตำบลวังชัยอำเภอบรบือ 0847896937 เด้อพ่อญาติพ่อย่อมเด้อ ติดต่อในหมายเลขทั้งสองเบอร์นี้ ส่วนเจ้าลูกพ่อหลานพระอาจารย์ประสงค์พาลิโกกะ 0872279362 นี่คือหมายเลขโทร พ่อลูกพ่อหลานทั้งสามลูกสามพระองค์ได้ซอยกันประคับประคองฉลองศรัทธา บรรดาญาติโยมผู้มีจิตอันเป็นกุศลได้สดับรับฟังในนิทาน กองบุญนี้อุทิศทานไปให้ดวงวิญญาณของแม่ที่ได้บันทึกเป็นซีดีขึ้นที่วัดบ้านหัวหนองตรงกับวันเสาร์ที่25 8ขึ้นกับ8ค่ำ เดือน9 พ.ศ. 2555พี่น้องพญาติแม่โยมในนิทานเรื่องนี้กระวังแรงจิตแรงใจพญาติแม่โยมผู้ได้สดับรับฟังแล้ว ก็คงสิสว่าง และผู้แจ้งเห็นจริงในบุญในคุณของผู้ให้กำเนิดเกิดมา เพิ่นว่าบุญคุณของพ่อแม่นี่หาแนวซ่าแนวเสงหาแนวเทียบแนวเท่ากับบ่มี เพิ่นจึงได้ฝากเป็นบทก่อนหรือเป็นคำก่อนในนาทีของบุตรไว้ว่า เป็นจังใดน้อคนโยมเอ๋ยปัดเจ้าฟังจบแล้วแม่นมีแนวจีใดบ่ ขอสรุปทรงถ่ายคติข้อกันเห็นตอง ขอให้พวกพี่น้องตระหนักเรื่องคุณโนแน่เด้อของบิดามารดาผู้เพิ่นเพียรถนอมเลี้ยง ลูกนั่นคือสายโซ่สัมพันธ์จุงจองจริงแล้วใจของพ่อแม่กวงคูนเกือหักเสมอ แม้นว่าลูกสิกี่ลายเกินลืนคำสอนเพิ่นก็ยังสงสารเมตตาสู้คำ ควรที่บุตรธิดาหูหวนตามหอนตามต้องอ่านคนโยมเอ๋ยอกของพ่อแม่นั่นไผสิกำดอกเกิงเทียมทุกที่ท่านในหูหอมตามกระบวนเด้อ ขอให้บุตรธิดาคิดไต่ตองกันตามเบื้อง บุตรธิดาควรที่บุตรธิดาคิดตอบพระคุณกันเหนือเก่า ให้พากันกตัญญูตั้งเพียรแพ่งหักคอเอาเด้ออันว่าพ่อแม่นั่นหากมีแท้ผู้เดียวนั่นเด้อพอจากแล้วก็เหลือแม่ให้เพียรแพงโสเพิ่นหนีเฮาไปอีกคนก็หมดสิ้นสิหาไปแท่นไว้ให้คือสองเทพทานเพิ่นหนอ หาไปแท่นทดไว้ให้คือไทยพ่อแม่เฮา อันพ่อหักแม่หัก หรือพ่อเสียวแม่เสียวนั่นเล่าจับสิอุ่นพ่อปันใดหรอกคุณโยมขอให้บุตรธิดาคิดไต่ตองกันตามเบื้อง ตอนนี้ฟังคติขอบุตรธิดาสนองตอบนี่หน้าที่อยู่หาให้ควนโตตอบพระคุณ ข้อหนึ่งเลี้ยงพ่อแม่ท่านเพี้ยนภาคอุปถัมภ์เพิ่นเด้อ ข้อสองทำการงานในซอยกาดอกคูนเกลือ เพิ่นนั่นกายจะละแล้วงานหนักอย่าให้ก่อให้สองพ่อแม่เจ้าหันเข้าวัดว่าพุ่นเด้อข้อสามโอวาทท่านอย่าสะลืนเกเรอย่าสะเพพังวงให้เสื่อมเสียตระกูลท่าน ข้อสี่ประพฤติตัวให้ตรงตั้งสมควรรับมอบมรดกที่เพิ่นให้รักษาไว้ให้เที่ยงตรง ข้อหานั้นยามเมื่อเพิ่นไว้โค้งถึงที่มรณา ให้เจ้าทำบุญหาอุทิศท่านย่อน้อม คุณโยมเอ๋ยขอสังห้อมแต่เพียงนี้สำบายดีผู้สุทานเด้ออายุวันนะสุขะพละขอจงมีแก่ท่านให้ต้องให้ห่างหายนั่นเทินขอเจริญพร